ทีนี้ถ้ามามี15เนี่ยเฮาติดได้ถึง16คน 16 คนซอยเฮาทำงานอ่ะ คนละนิดละหน่อย
อันนี้มันต้องจับ จับฝั่งจับคู่
ใช่ ก็คือเป็นฝั่งเฮาเนี่ยอันนี้
ซ้ายขวาบอก
ใช่ค่ะ
คือพี่ก๊กพี่ก๊กสมัครปุ๊บเนี่ย อันนี้คือร้านของพี่ก๊กทางเบิร์ด
อือฮึ
เฮาซี binary เฮาสิต่อซ้ายขวา เฮาสิต่อซ้ายขวา แล้วมันคือได้เงินจากตรงนี้
เอาวางก่อนไป มีนัด
นี่คือโบนัสข้อสอง
เพื่อนที่ว่ามาจากเชียงใหม่ได้10 โมงเช้า
โบนัสข้อสองเนี่ยเขาสิคูณให้ คนที่เข้ามาเนี่ย เวลาเฮาไปชวนคนเนี่ย
10 โมงเช้า
ถ้าเขาตามเฮามา ตามเฮาเข้ามาด้วยตัวไหนก็ตาม ถ้ามาไซส์ S 1,313 บาทเนี่ยเขาจะได้ค่าแนะนำโบนัสข้อแรกคือค่าแนะนำโบนัสค่าแนะนำตามไซส์เลยไซส์ S 200 L เนี่ย1,200 M 6 1,400 M 600แล้วก็
สี่
XL 3,000 คือรหัสละ200รหัสละ200 L มี
ค่ะ อ๋อก็คือได้เลย
ได้เลย
อ๋อ
P ตอนเนี้ยพี่กบ P แล้วถ้าพี่ P ต่อไปพี่กบก็ได้3,000ไปเลย พี่พงได้ไปแล้วหลายพัน
นี่ก็วันนี้เหรอพี่พงษ์ได้กี่รหัสแล้วอะ
ได้6,000แล้วเนี่ย
สอง
ได้กี่ XL แล้ว
ได้ 6,000 แล้ว
วันนี้ได้6,000แล้วเนี่ย
ใส่ผ้า
3 XL 4 XL แล้ว
อ๋อตอนกลางคืน
โอ้
ทำได้ L
อีก 2,000เป็น 8,000แล้ว
ค่ะ
โอ้ แล้วพี่โน้ตล่ะเอา XL ไหมอ่ะ
XL หมดเลยเพราะ
แงหมดเลย
โอ้โห
ว่านี่พี่จะเขียนให้ดูว่า เดี๋ยวจะให้โค้ชเขียนให้ดูว่า
เย็ดเย็ดเอา
เป็นยังไงว่าเราต้องลงเงินยังไง
เพราะว่า อ๋อ
เพราะว่าเราลงทุนครั้งเดียว รหัสที่เราซื้อเนี่ยซื้อได้ครั้งเดียวเด้ รหัสเดียวซื้อได้ครั้งเดียว
อืม
up size บ่ได้ได้ ถ้าสมมติว่าเราเลือก S แล้วเนาะ แค่ไป2-3 เดือนแล้วเราอยากเพิ่มเป็น M ตรงนี้บ่ได้เด้
อืม
ลงแล้วลงเลยหนึ่งบัตรประชาชนได้แค่ครั้งเดียวไซส์ใดไซส์นั้น
ค่ะ
เพราะถ้าเราเลือก S แล้วเราจะทำงานจนเต็มที่100%เราก็ได้แค่5,000แต่ถ้าสมมติเราทำงานไปเรื่อยๆทำงานแค่ 25%เราก็มาได้ละ
เอาไว้เขา เรียบร้อยแล้ว
ล้านกว่าละ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือก XL พี่เต้ก็เลือก XL ไม่ได้งกแต่พี่เต้เลือก XL หลายพันเลย <laughs> ไปเบิ่งแผนเนาะอันนี้คือรายได้ข้อที่สองอันนี้ได้ทันที อันนี้ได้ทุกคืน
จีน
ถ้ามีซ้ายขวามา match อันนี้ได้ทุกวันเป็นรายวัน
ค่ะ
แล้วมีโบนัสข้อที่สามก็คือรายเดือน มีรายเดือนนะรายเดือนนี่คือโบนัสธุรกรรม ระบบของเฮาที่บอกที่เอิ้นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเนาะมันคือมีระบบอยู่ในนี้ทั้งหมด
นะ ใน ขยะเนาะ
3-4ระบบ
กินไปน้ำ
ระบบแรกก็คือมี